เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนได้เลยจ้า
พี่ตั้มเชิญกี้มาที่บ้านมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็พี่มีข่าวดีอยากประกาศให้ทุกคนรู้นะ
ข่าวดีอะไรเหรอคะพี่ตั้มถูกลอตเตอรี่เหรอคะ
ถูกต้อง
วิพี่กี้รู้ได้ไงอะคะพี่กี้มีตาทิพย์เหรอ
นี่หมายความว่า พี่ตั้มถูกลอตเตอรี่จริงๆเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะพี่แพทพี่ตั้มเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ
ดีใจด้วยนะคะพี่ตั้มดีใจด้วยนะน้องเบส
ดีใจด้วยนะคะพี่ตั้มอย่างนี้พี่ตั้มก็เป็นเศรษฐีคนใหม่แล้วสิคะ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกกี้
ไม่เท่าไหร่อะไรล่ะคะเงินตั้ง6 ล้านเนี่ยแล้วพี่ตั้มไปขึ้นเงินหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วไงก็ถึงได้เชิญทุกคนมาร่วมฉลองกันนี่แหละ
ถูกรางวัลใหญ่ขนาดเนี้ยพี่ตั้มต้องหาลงทุนอะไรสักอย่างนะคะเงินมันจะได้งอกเงยอย่าทำตัวเป็นสามล้อถูกหวยนะคะ
อืมพี่ตั้มกับเบสก็ไม่เคยทำธุรกิจค่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปลงทุนอะไรแต่ก็ว่าจะฝากธนาคารกินดอกไปเรื่อยๆอะค่ะ
ดอกเบี้ยธนาคารเดี๋ยวนี้ถูกจะตายจริงไหมแพท
ก็จริงอะ
ถ้าพี่ตั้มอยากรวยเนี่ยก็ต้องลงทุนทำธุรกิจนะคะแต่ว่าถ้าพี่ตั้มไม่รู้ว่าจะลงทุนอะไรเนี่ยมาลงทุนกับกี้ก็ได้นะคะ ไม่เกิน6 เดือนเนี่ยพี่ตั้มได้เงินคืนแน่นอนค่ะสนใจไหมคะ
แล้วแพทล่ะ มีธุรกิจอะไรให้พวกเราไปลงทุนบ้างไหม
ไม่มีหรอกค่ะทุกวันนี้แพทก็ทำขนมโฮมเมดขายพอมีพอกินไม่รวยมากแต่ก็อยู่ได้ค่ะ
แล้วพี่แพทไม่ชวนพวกเราไปเปิดร้านอาหารหรือว่าทำร้านขนมเหรอคะ
ไม่ดีกว่ามีร้านเล็กๆแค่นี้ก็พอแล้วอีกอย่างพี่ไม่อยากรบกวนเงินพวกเธอ
ขายขนมขายอาหารมันจะไปรวยอะไร พี่ตั้มคะมาลงทุนเล่นหุ้นกับกี้ดีกว่านะคะ
จะคิดจะทำอะไรก็คิดดีๆนะเบสพี่ตั้มเงินแค่6 ล้านไม่นานก็หมดถ้าใช้เงินไม่ระวัง
แพทนี่พูดจาไม่เป็นมงคลเลยนะจ๊ะ จะแช่งพี่ตั้มให้หมดตัวเลยเหรอ อิจฉาเขาใช่ไหมล่ะ ที่ไม่ชวนเขาร่วมลงทุนเนี่ย เพราะว่าไม่อยากให้เขาได้ดีกว่าใช่ไหมล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแพทก็เป็นห่วงพี่น่ะพี่เข้าใจ
เอาละเอาละเบสว่าอย่ามาเถียงกันให้เสียบรรยากาศเลยนะคะไหนๆก็มากันแล้วอ่ะพี่ตั้มเขามีของขวัญจะมอบให้พวกพี่ทั้งสองคนด้วยนะคะ
อันนี้ของเธอแจ็คกี้
ไว้อะไรอะคะ นี่มันอะไรกันคะพี่ตั้มถูกตั้งรางวัลที่หนึ่งแต่ให้ของขวัญราคาถูกๆแบบนี้เนี่ยนะ พี่นี่มันขี้งกจริงๆเลย ของราคาถูกๆแบบเนี้ยใครเขาอยากได้กันคะ
พี่ตั้มคะ ให้ของขวัญพี่แพทด้วยสิคะ
อันนี้ของแพทจ้ะ
ตายจริง นี่มีของแพทด้วยเหรอคะเนี่ย ขอบคุณนะคะ แว่นกันแดด รู้ได้ไงคะเนี่ยว่าแพทอยากได้ ฉันใส่แล้วดูเป็นไงคะ
สวยที่สุดเลยค่ะพี่แพท
แพท แกจะดีใจอะไร แว่นกันแดดราคา199 บาท ถูกกว่าผ้าพันคอที่ฉันได้อีก พี่น้องสองคนเนี้ยรวยแล้วยังจะขี้งกอีกทุเรศจริงๆ
กี้ พูดแบบนี้ไม่น่ารักเลย นั่นมันก็เงินของเขา เขาจะใช้เงินมากแค่ไหนมันก็เรื่องของพวกเขา แค่เขาซื้อให้เราก็มีน้ำใจมากพอแล้ว เราก็ควรดีใจ มันก็เงินเหมือนกันนะ
ขอบคุณแพทมากนะที่เข้าใจพี่ งั้นเดี๋ยวตอนนี้เรามากินเค้กกันก่อนดีกว่า
พี่กี้กินเค้กกันค่ะ
ฉันไม่กิน ฉันจะกลับแล้ว
กี้ พี่ตั้มกับเบสอุตส่าห์ซื้อเค้กมา อยู่กินด้วยกันก่อนสิ
แพทอยากกินเนี่ยแพทก็กินไปนะ ฉันยกส่วนของฉันให้ ฉันกลับแล้ว
ถ้างั้นเค้กก้อนนี้ก็จะเป็นของแพททั้งหมดเลยนะ ตัดเค้กได้เลยจ้ะ
เฮ้ย ทอง
ยังไม่หมดนะครับแพท
โทรศัพท์ไอโฟน โห โห
ไม่จริงอ่ะ ของพวกนี้ต้องเป็นของฉัน
นี่ ทั้งหมดจะเป็นของแพท กี้ไม่มีสิทธิ์
อ้าวแล้วทำไมให้แพทคนเดียวอ่ะทำไมไม่ให้ฉันบ้างอ่ะ
เพราะแกมันเห็นแต่ผลประโยชน์ไง พอฉันกับเบสรวยเนี่ยแกก็หวังจะได้ของจากฉัน แต่พอฉันให้ของถูกๆแกไปเนี่ยแกก็ด่าฉัน ไม่เหมือนกับแพทที่ไม่เคยรังเกียจของถูก
ใช่ค่ะพี่กี้ เพราะฉะนั้นพี่แพทเลยเป็นคนที่สมควรได้สิ่งดีๆกลับคืนไงคะ
นี่พวกแกสองคนรวมหัวกันหลอกฉันเหรอ
ๆเหรอ พูดคำนี้ออกมาได้หน้าตาเฉยเลยนะ แกจำไม่ได้เหรอ ว่าแกทำอะไรกับฉันไว้บ้างอะ เบส ร้านหรูขนาดเนี้ยแพงแน่เลยอะ
พี่กี้คะ พวกเราสองคนไม่มีเงินจะกินร้านแบบนี้หรอกนะคะ
เออใช่กี้ ย้ายร้านดีกว่า
<laughs> กลัวอะไร มื้อเนี้ยฉันเลี้ยงเอง
นี่แกไปรวยอะไรมาเนี่ย
ฉันถูกลอตเตอรี่เลขท้าย2ตัว10ใบจ้ะ
10 ใบ โอ้ยโคตรโชคดีอะ
เพราะฉะนั้นวันเนี้ยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง พี่ตั้มกับเบสอยากกินอะไรเนี่ยสั่งเต็มที่เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ตั้มกับเบสอยากกินอะไรเนี่ยสั่งเต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวกี้ขอตัวไปรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาค่ะ
อืม ก่อนนะ
เอ้า นั่นกี้นี่ กี้มาทำอะไรที่นี่นะ เดี๋ยวเข้าไปทักทายดีกว่า
<laughs> สมน้ำหน้าไอ้พวกโง่โดนหลอกให้มาเลี้ยงข้าวเนี่ยไม่รู้ตัวอีก อุ๊ย พี่ตั้มกับยายเบสเนี่ย ต้องโดนใช้ให้ไปล้างจานเพื่อใช้หนี้แน่ๆเลยอ่ะ <laughs> แกล้งคนนี่มันสนุกจังเลยว้ายแถมยังได้กินอาหารหรูฟรีๆอีกด้วย <laughs> ไปดีกว่า
อ่ะ เอาไง สรุปจะจ่ายไม่จ่าย
คือ ผมไม่มีเงินนะครับ
ไม่มีเงิน ไม่มีเงินแล้วจะสั่งมาทำไมเต็มโต๊ะเนี่ย คิดจะกินฟรีแบบนี้งั้นไปเข้าคุกเลยแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะคือเพื่อนผมอะครับที่มานั่งกินด้วยอะเขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงผมเดี๋ยวเขากลับมาพี่จริง
พี่ตั้มคะ คนที่พี่ตั้มพูดถึงเนี่ยหมายถึงกี้ใช่ไหมคะ
ๆแพท แพทรู้ได้ไงอะ
กี้เขาแอบหนีกลับไปแล้วล่ะค่ะ
นั่นไง คิดจะมากินฟรีจริงๆด้วย เพื่อนคุณหนีกลับไปแล้วงั้นพวกคุณก็ต้องจ่ายเงินแทนถ้าไม่มีเงินก็ต้องไปคุยกับตำรวจ
คุณคะ เดี๋ยวฉันจะจ่ายให้พวกเขาเองทั้งหมดเท่าไหร่คะ นี่ค่ะ ครบนะคะ
แล้ววันนั้นนะถ้าไม่ได้แพทช่วยไว้อะฉันกับเบสก็คงต้องติดคุกไปแล้วเพราะแก เพราะฉะนั้นทองคำแท่ง10 บาทกับ iPhone เนี่ยมันก็สมควรแล้วที่เป็นของแพท
พี่แพทก็ช่วยรับไปด้วยนะคะ ถือว่าเป็นค่าข้าวที่พี่แพทช่วยเราจ่ายวันนั้น
แต่ฉันว่ามันมากเกินไปนะ ค่าข้าววันนั้นยังไม่ถึงราคา iPhone เครื่องนี้ด้วยซ้ำ
มูลค่าของเงินน่ะไม่สำคัญเท่าน้ำใจที่พี่แพทมอบให้พวกเราวันนั้นหรอกนะคะ เพราะว่าเบสก็จำได้ว่าพี่แพทก็ควักเงินจนหมดกระเป๋าเหมือนกัน
ใช่ครับสิ่งที่พวกเราให้แพทวันนี้เนี่ยมันไม่มากเกินไปหรอกครับ แล้วต่อไปนี้นะถ้าแพทเดือดร้อนอะไรเนี่ยบอกเราได้เลยนะครับเราสองพี่น้องเนี่ยพร้อมจะช่วยเสมอ ส่วนเธอนะกี้ ออกไปจากบ้านฉันได้แล้วแล้วก็ไม่ต้องมาเสนอหน้าให้เห็นอีกนะ เอา รออะไรอ่ะ โอ้ยอยากโดนเค้กป้ายหน้าเหรอ เอาไหม บางทีคนบางคนเนี่ยก็ไม่มีค่าพอที่จะเป็นเพื่อนของเรา จริงไหมเบสแพท